ครับเราแผ่ถามนะครับเราแผ่บุญแผ่แสงแผ่ออกจากส่วนไหนของร่างกายหรือจากกะไหนครับ ก็ อะไรเป็นแสงล่ะ ต้องเข้าใจตรงนี้ก่อน นะฮะ นิพพาน คือธรรมะ สากล นิพพานคือพระเจ้า ก็คือสูงสุด พระเจ้าก็สูงสุด ธรรมะก็สูงสุด พระพุทธก็สูงสุดพระพุทธเจ้าก็สูงสุด ดังนั้นสูงสุดมันมีกี่ที่มีที่เดียวก็คือแสง ดังนั้นธรรมะความว่างแห่งนิพพาน อยู่ทุกที่ ไม่ว่าเล็กสุดใหญ่สุดมหาจักรวาลธรรมะนิพพานพระเจ้าดำรงอยู่ณที่นั้นตรงนั้น และมีสิ่งไหนที่พระเจ้านิพพานธรรมะพระพุทธไม่ดำรงอยู่ล่ะเป็นไม่มี ทั้งอากาศอารมณ์ ก้อนหินบนดวงจันทร์ทุกเซลล์ของเรามีแสง นะครับมีนิพพานมีธรรมะมีพระเจ้าอยู่ทุกอนูนั้นเป็นเช่นไร ย้อนกลับไปที่ม.ปลายวิทยาศาสตร์ม.ปลายเนาะ เมื่อเราส่องกล้องลงไป ทั้งก้อนหิน เซลล์เนื้อใบไม้ต้นไม้ก้อนหิน มันก็จะเป็นอิเล็กตรอนโปรตอนนิวตรอน เล็กสุดคืออิเล็กตรอน ใช่ไหมครับที่กล้อง ในโรงเรียนจะส่องได้และตอนนี้กล้อง ก็จะยิ่งมีความพัฒนามากขึ้นคือ ส่องลงไปในอิเล็กตรอนก็จะเจอควาร์ก ควาร์กคือความว่าง ดังนั้นพระองค์บอกว่าทุกสรรพสิ่งคือความว่างแห่งนิพพานคือเช่นนี้เอง มันไม่ใช่ว่างแบบที่เราคิดว่าอ๋อกฎไตรลักษณ์เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะ ต้นไม้นี่เกิดขึ้นตั้งอยู่เดี๋ยวมันก็ตายแล้วก็หายสาบสูญแปลว่าความว่างนั่นเป็นความว่างแบบพื้นๆ แต่ความว่างของพระองค์คือธรรมะธรรมะคือวิทยาศาสตร์ขั้นสูงสุดครับ นี่ไงความว่างมีทุกสิ่งไหมทุกสิ่ง ทั้งรูปนาม มีความว่างและในความว่างคืออะไร ในความว่างของควาร์กคือคลื่นและแสง มันจบที่แสงไง ดังนั้นเราจะแผ่แสงจากไหนล่ะจากตัวเราที่คำถาม มีตรงไหนไม่เป็นแสงบ้างอันนี้เป็นมองเห็นจากกล้องเลยไม่ใช่ตาเนื้อแต่เป็นกล้องที่มองเห็นดังนั้นมีจริงไหม วิทยาศาสตร์กล่าวว่า นะครับสิ่งใดเกิดจากต้นธาตุเดียวกันสิ่งนั้นคือสิ่งเดียวกันดังนั้นโต๊ะตู้เตียง มีคลื่นและแสงไหม มีควาร์กไหมมี ดังนั้นเรากับโต๊ะตู้เตียงเป็นสิ่งเดียวกันไหมมีเป็นสิ่งเดียวกันไม่ว่าก้อนหินใน ดวงจันทร์จักรวาลไหนๆอากาศก็มีคลื่นและแสง แล้วเราลองแผ่แสงออกจากทุกเซลล์ดูสิ นะแสงกับทุกเซลล์กับแสงของเสื้อผ้าแสงของอากาศแสงของโต๊ะตู้เตียง แสงกับแสงรวมตัวกันได้ไหมได้ แสงทั้งบ้านแสงของเรารวมกันเป็นแสงเดียวใช่ไหม แล้วจะแผ่แสงจากไหนดีล่ะ เริ่มแรกก็อาจจะต้องจินตนาการก่อนในการฝึกแผ่แสงออกทุกเซลล์ทุกจักระ ทุกอนุเซลล์ นะเป็นรัศมีธรรม จากต่อมไพเนียล นะกลางหัวกลางสมองของเราใช่ไหมครับมีต่อมไพเนียลอยู่ก็แผ่แสงออกจากตรงนั้นก็ได้ นั้นจักระแปลว่าอะไรจักระแปลว่า มิติ นะมิติเชิงซ้อนที่เขาเชื่อมกับกายสังขาร นะมิติสี่แห่งจิตวิญญาณเทพพรหมเมื่อเราแผ่แสงจากหน้าอก ก็จะได้แสงนี้ส่ง แผ่บุญให้กับ16ชั้นฟ้า15ชั้นดินและทุกจิตวิญญาณรับรู้ทั่วกัน ดังนั้นจะแผ่แสงออกจากร่างกายจากตรงไหนล่ะ ตรงไหนก็ได้ที่เรารู้สึกว่าเราชอบ นะจะกะหัวใจจะกะท้องอย่างธรรมกาย แผ่แสงเป็นอยู่ที่สะดือเหนือสะดือ2 นิ้ว เป็นลูกแก้วแม้จดจ้องจดจ่อพลังเขาเข้มข้น จักกะท้อง หาอยู่หากิน ดังนั้นเมื่อท้องมีกำลัง นะเขาก็เลยรวยเอารวยเอาทำอะไรก็รู้สึกว่าอุ้ยรวย เพราะเน้นที่หาอยู่หากินพลังเขาก็แรง นะเมื่อเรายกขึ้นมาจิตจากหน้าอก เราก็แผ่แสงทั่วมหาจักรวาลของเทพพรหม30 ภพภูมิก็มีกำลัง แล้วแผ่แสงออกจากคอ นะเราก็ส่ง อะไรส่งสติ ส่งพลังสัจจะ ส่งการตื่นรู้ สู่ จิตวิญญาณระดับสูง ได้หมดเลย นะของผมจะส่งออกจากจักระ6คือปัญญาตาที่3ก็คือการให้ทุกสรรพสิ่งจิตวิญญาณทั้งหลายมีปัญญาในการรู้แจ้งตื่นพร้อมกัน ใครส่งออกจากจิตจักระ7ก็คือการเชื่อมต่ออัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์บารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่ละพระองค์ลงมาส่งให้ ดังนั้นแผ่แสงอย่างไร นะครับ ก็เพียงง่ายๆคือเดินตามความสุขจิตภายในจิตเดิมแท้ภายในเขาจะ นำพาเราเอง เราจะรู้สึกว่าเราฉันชอบจักระตรงนี้จักระนี้หรือแผ่แสงตรงไหนก็ได้เพราะทุกสิ่งคือจิตวิญญาณดวงเดียวกัน ใช่ไหมทั้งอากาศอารมณ์สิ่งที่มองเห็นและไม่เห็นล้วนเป็นแสงแห่งจิตหนึ่งพระเจ้าร่วมกันธรรมะนิพพาน นะครับพระพุทธะ ความว่าง ทั้งหมดทั้งมวลคือแสงนี่เองขอบคุณครับ